ชื่ออะไรคะ
ชื่อรัตดาวันค่ะ
เอ่ออยู่ไหนคะ
ค่ะ
อยู่ไหนคะ
เกาะจันทร์ค่ะร้านครัวคุณตุ๊กค่ะ
ค่ะ รู้จักวีออเซ่มานานแค่ไหนแล้ว
สามเดือนแล้วค่ะ
อ่า
แต่ก่อนมัน นอนไม่หลับแล้วก็ แขนชาพอแล้วทำงานแบบแม่ครัวเนาะทำนี่ทำนู่นทำนั่นพอกินอันนี้ไปประมาณสามเดือน มันก็ดีขึ้น นอนหลับสบายตื่นมามันสดชื่นค่ะ
อ๋อค่ะ แล้วใครเป็นคนแนะนำมาคะ
อ๋อ พี่คนนั้นนะคะรู้จักเขาชื่อพี่ต้อยอะค่ะ
อ๋อค่ะ แล้วตอนนี้มีอะไรอยากฝากบอกคนทางบ้านบ้างคะ
อ๋อ
ว่ากินวีออเซ่แล้ว
อ๋ออยากฝากทุกคนค่ะของดีบอกต่อค่ะ กินแล้วดีขึ้นอยากให้ทุกคนลองกินค่ะ มันได้หลายๆอย่างอะค่ะ ลองเขาไปดู ก็พูดไม่เป็นหรอก